สวัสดีครับไกด์ล้านนาครับจาก YouTube Channel TheGuidelanna นะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมอยู่ที่กรุงเทพครับกำลังจะไป พักนะครับที่โฮสเทลครับชื่อว่า Lux Hostel นะครับผมเป็น โรงแรมที่พักราคาประหยัดครับอยู่ที่สุขุมวิทซอย 1นะครับ ผมลงจากรถไฟฟ้า BTS ที่สถานีรถไฟฟ้าเพลินจิตครับ แล้วก็ ลงมาฝั่งประตู เนี่ยผมจำไม่ได้ตรงฝั่งประตูที่ตรงข้ามกับโรงแรมโนโวเทลนะครับพอดี สถานีเพลินจิตเนี่ยอยู่ติดกับโนโวเทลเราลงฝั่งตรงข้ามครับแล้วก็เดินมาที่เข้าซอยมาเลยนะครับเข้าซอยสุขุมวิทซอย 1มาครับเดินผ่านเซเว่นอีเลฟเว่นมานะครับแล้วก็จะเห็นป้ายนะครับ เข้าไปในซอยเนี่ยผมจะซูมให้ นะครับถ้าเรามองเข้าไปพอเลยเซเว่นมานะครับมองซอยขวามือนะครับจะมีป้ายเล็กๆตรงนั้นครับ จริงๆเนี่ยเขามีป้ายตรงปากซอยด้วยเดี๋ยวผมจะให้ดูตอนท้ายนะครับพอดีอันนี้มากลางคืนผมเห็นป้ายนี่ครับถึงแล้วครับโรงแรม Lux Hostel นะครับผมเป็นโรงแรมราคาประหยัดครับสวยทีเดียวครับตรงนี้เป็น เคาน์เตอร์ reception ครับเขามี เครื่องดื่มขายด้วยนะครับมีกาแฟด้วยผมให้ดู บรรยากาศรอบๆนะครับ ตรงนี้ก็จะมีคอมพิวเตอร์ให้ใช้นะครับแล้วก็มี ด้านบนนั้นเป็นที่นั่งพัก นะครับจะมีเกมให้เล่นมีวิดีโอให้ดูนะครับ เป็นลักษณะที่พักแบบ backpacker นะครับผม นี่ครับเป็นบรรยากาศรอบๆนะครับหลังคาเปิดสูง ดูสะอาดตาทีเดียวครับแล้วก็โต๊ะที่อยู่ตรงล็อบบี้เนี่ยเราสามารถไปซื้ออาหารข้างนอกนะครับมาทานได้นะครับเขาอย่างนักท่องเที่ยวต่างชาติคนนี้นะครับเขานั่งทานข้าวอยู่ครับ หลังจากเช็คอินนะครับก็เดินขึ้น ข้างบนครับตอนเช็คอินเนี่ยเราก็จะได้ คีย์การ์ดนะครับแล้วก็คีย์การ์ดเนี่ยจะมีกุญแจด้วยสำหรับล็อกเกอร์ข้างบน หัวนอนนะครับแล้วก็เขาจะให้ผ้า ขนหนูกับรองเท้านะครับรองเท้าที่เดิน ในโรงแรมนะครับแล้วก็ต้องเปลี่ยนรองเท้าครับตรงนี้ครับ ผมเปลี่ยนรองเท้าอยู่นะครับ ผมพัก ที่พักเป็นแบบแคปซูลนะครับผมเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันตรงนี้ครับนี่ครับเป็นที่นั่งเล่นนะครับก็จะมีวิดีโอเกมมีทีวีให้ดูนะครับนั่งเล่นเกมกับเพื่อนๆได้หรือว่าถ้ามาหลายคนนะครับนั่งพักตรงนี้ได้ มองไปด้านล่างนั่นก็เป็นล็อบบี้นะครับ นี่ครับเราขึ้นไปด้านบนครับ ก็จะมีป้ายบอกนะครับอย่างตรงนี้นี่มีป้ายบอกเป็นห้องแคปซูลขึ้นไปอีกครับ ราคาที่ผมพักเนี่ยราคาต่อ1คืนนะครับผม ราคาอยู่ที่460 บาทนะครับ460 บาทต่อคืน ก็ ถือว่าถูกนะครับราคาถูกราคาที่พักกลางใจเมืองนะครับ ระหว่างโถงขึ้นแต่ละชั้นเนี่ยครับก็จะเป็นห้องน้ำนะครับเขาจะมีบอกเป็นห้องน้ำชายหญิงเราเดินขึ้นไปอีกครับ 460 บาทเนี่ยเขามีกาแฟด้วยนะครับ มีกาแฟมีขนมปังให้ตอนเช้าเราลงไปที่ล็อบบี้นั่งทานกาแฟทานขนมปังได้ครับ แล้วก็นี่ครับเป็นอีกชั้นหนึ่งก็จะมีที่นั่งพักนะครับในแต่ละโถง เขาตกแต่งได้สวยสวยทีเดียวครับ ตรงนี้เป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำกับห้องอาบน้ำ จะแยกชายหญิง ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดเรามองลงไปเนี่ยก็จะเห็นเป็น ตรง ที่นั่งพักนะครับ ตรงใกล้ๆล็อบบี้นี่เรามองไม่เห็น โอเคครับ ขึ้นไปอีก ก็จะมีป้ายบอกนี่ครับเป็นทางขึ้นไปห้องแคปซูลนะครับ เป็นที่พักแบบแคปซูล ก็ ที่พักแบบนี้นะครับ ก็ แสงไฟก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ผมพักมาหลายที่แล้ว ลักษณะก็คือเขาจะประหยัดไฟนิดนึงนะครับ ก็จะเปิดเท่าที่จำเป็นครับ นี่ครับถึงแล้วครับเป็น ที่พักแคปซูล เดี๋ยวผมให้ดูห้องน้ำก่อนนะครับ เปิดไฟให้ดูห้องน้ำก่อนเขาก็จะปิดไว้ ตรงนี้เนี่ยเรามาพักที่พักแบบนี้ก็ต้อง รับผิดชอบนิดนึงนะครับ ก็ใช้แล้วก็ต้องปิดไฟเปิดไฟนะครับ ช่วยกันประหยัดครับ นี่เป็นห้องน้ำห้องอาบน้ำนะครับ ห้องส้วม เขามี สบู่นะครับ ยาสระผมให้มีทิชชู่ให้ใช้นะครับ สะดวกทีเดียวครับ นี่ครับนี่ก็เป็นห้องน้ำนะครับ ตรงนี้เนี่ยมีที่เป่าผมนะครับเนี่ยตรงนี้มีที่เป่าผมให้ด้วย นี่ครับผมก็อาจจะเปิดไฟใช้คนละอันนะครับ ตอนเช้าเราอาบน้ำเรียบร้อยนะครับ ถ้าต้องการใช้ที่เป่าผมก็จะมีที่เป่าผมให้ เดี๋ยวผมปิดไฟตรงนี้ก่อน ครับตรงนี้ก็จะเข้าไปในที่พักนะครับ ห้องแคปซูลใช้คีย์การ์ดแบบนี้ครับ ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศภายในห้องแคปซูลนะครับ จะเห็นว่ามีห้อง นอนเนี่ยครับแบ่งเป็น2ชั้นนะครับเป็นล็อกๆเป็นแคปซูลแบบนี้ครับ ก็จะมีม่านนะครับ ปิดแต่ละห้องแต่ละแคปซูลนะครับ ถ้านอนชั้นบนก็จะมีบันไดด้วยนะครับ ก็อันนี้ครับเป็นห้องนอนแคปซูลครับ เป็นโรงแรมแบบแคปซูลราคา ประหยัดนะครับ 460 บาทนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในผม มืดนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมเข้าไปเปิดไฟดีกว่า นี่ครับ เปิดไฟมาเรียบร้อยนะครับ จะเห็นบรรยากาศภายในห้องแคปซูลนะครับ ก็จะมี ปลั๊กไฟนะครับ ให้สองที่นะครับ แล้วก็มีสวิตช์ไฟ มี ราวตากผ้า มีชั้นวางของนะครับ หมอนผ้าห่ม เย็นนิดนึงครับพอดีผม เอื้อมไปเปิดไฟ นี่ผมพยายามจะให้ดูเป็นแบบแคปซูลนอนได้2คนนะครับ แต่ว่าที่ มืดนิดนึงครับมองไม่เห็น ก็นี่ครับเป็น บรรยากาศของห้องพักแบบแคปซูลนะครับที่ Lux Hostel นะครับผมสุขุมวิทซอย 1นะครับแอร์เป็นแบบแขวนแบบนี้ครับ โอเคครับเราเข้าไปดูนะครับภายใน แคปซูลกันนิดนึงครับมีอะไรบ้าง นะครับกุญแจก็จะมามีคีย์การ์ดด้วยนะครับเมื่อกี้บนที่นอน นะครับปลั๊กไฟสวิตช์ไฟไฟส่องสว่างก็จะมีชั้นเก็บนะครับเป็นล็อกเก็บของนะครับ ล็อกตรงนี้ใหญ่ทีเดียวนะครับใส่เป้เข้าไปได้สบายเลยแล้วก็มีล็อกเกอร์นะครับที่มี กุญแจสำหรับไข เก็บข้าวเก็บของได้ครับ ปลอดภัยครับสะดวกสบาย ชั้นวางของครับ ถ้าเรามองไปออกด้านนอกนะครับตรงนี้ถ้าเกิดเราปิดม่านเนี่ยก็แทบจะ มองไม่เห็นนะครับด้านนอกมองไม่เห็นเลยถือว่าเป็นส่วนตัวทีเดียวครับ ที่พักราคาประหยัดนะครับผม Lux Hostel ครับผมที่สุขุมวิทซอย 1 กรุงเทพครับ
ครับ แล้วพบกันใหม่ที่ YouTube Channel TheGuidelanna ครับผม ขอบคุณครับ